ช่วงนี้กรุงเทพเราเริ่มหนาวแล้วรวมไปถึง
ใช่
หลายพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยอากาศเย็นแล้วนะแฟชั่นหน้าหนาวเริ่มมาแต่ทว่าคุณแม่อั้มของดิฉันไม่สนใจแฟชั่นหน้าหนาว
ค่ะ เย็นแล้ว ไม่เหรอคะ
ใส่บิกินี่รับลมนะคะอยู่ที่มัลดีฟต้องบอกว่าคนกดไลค์กันรัวมากใน weekend นี้นะรวมไปถึงเดี๋ยวเราพาไปส่องใน
อา ค่ะ
Instagram ของเหล่าดารากันด้วยนะคะว่ารูปไหนจะโดนใจชาวเน็ตมากที่สุดค่ะ
อื้อฮือ นี่หนาวแล้วใช่ไหม?
ฉันจะบอกว่าฉันทำเหมือนพี่มิวนะกดดูรูปแล้วขยาย
<chuckles>
ซูมแล้วซูมอีกดูว่า
เออเป๊ะทุกสัดส่วน
ทำไมกล้ามท้องเขาสวยขนาดนั้นทำไมหุ่นเขาดีขนาดนี้
อืม
ต้องบอกว่า weekend นี้ยกให้เลยค่ะคุณผู้ชมไม่มีใครสวยเด็ดเผ็ดทะลุลมหนาวเท่าแก๊งของซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาค่ะรวมตัวคนสนิทนะคะไม่ว่าจะเป็นนิ้งปณิตาปุ๊กลุกฝนทิพย์ตองภัครมัยชายอนันทวีปแพ็คกระเป๋ากันไปสัมผัสหาดสวยใสไกลถึงมัลดีฟค่ะแล้วก็ขึ้นชื่อนะคะว่าเป็นระดับตัวแม่ทั้งทีไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังอย่างแน่นอนจัดใหญ่จัดเต็มไปเลยในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วอวดผิวขาวๆหุ่นสุดเสียสวนทางกับอายุที่อีก2ปีนะคุณจะขึ้นเลข4แล้วนะจ๊ะ
ค่ะ อืม จะถึงหลักสี่อยู่แล้ว
สะพานโค้งเมื่อกี้ดิฉันให้ตายทำไม่ได้จริงๆลองแล้ว
โอ้โฮแซ่บมาก คุณแม่ขา
คุณ แล้วก็ดีกรีระดับแถวหน้านะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเช็คสถิติกันดีกว่า
อา
ยอดผู้ติดตามสูงสุดในเมืองไทย 7,300,000 follower
ค่ะ
อวดโฉมทั้งทีค่ะมีหรือที่ยอดกดไลค์จะไม่สั่นสะเทือนเรามาเซตบิกินี่ทริปนี้กับ5สถิติของอั้มพัชราภาค่ะวัดกันจนถึง6โมงเย็นเมื่อวานนี้อันนี้ชมทีมงานนะทีมงานก็ว่างเนาะ
อาค่ะ <chuckles> ตั้งใจแบบติดตามเลย
อันดับ 5คุณ ยอดกดไลค์ 198,466 ภาพนะคะรวมคลิปอั้ม
ค่ะ
and the gang
คือภาพนี้
ปล่อยของกันแบบพอหอมปากหอมคอกับภาพอวดหุ่นเต็มตัวระยะไกลค่ะรูปนี้แหละ
ก็คือเห็นหลายคน
หลายๆคนนะ
เออ
อันดับที่4ค่ะเฉือนกันเล็กน้อยที่ 199,865 ไลค์กับการยนโฉมสีสาวงามพร้อมกับชุดว่ายน้ำนะสวยแซ่บกินกันไม่ลงของอ้ำหนิงต่องและปุกลุกค่ะ
อันนี้เป็นเซตสาวสาวทั้งนั้น แซ่บๆทั้งนั้น
ไปต่อกันที่อันดับที่3ค่ะคุณก้าวกระโดดมากๆแม่มาคนเดียว
อื้อฮือ มาเดี่ยวก็อย่างนี้แหละค่ะแม่
เรือนร่างเพรียวระหงหน้าท้องแบนเอวคอดในชุดบิกินี่สีดำของคุณอั้มพัชราภา follower กดไลค์กันรัวๆนี่เลย 327,710 ไลค์ค่ะ
โอ้โฮ
ไปต่อกันที่อันดับที่2โอ้โหกวาดยอดไลค์ไปสูงถึง 335,453 ค่ะ
รูปนี้หรือเปล่าที่คุณซูม
แฟนคลับ อันนี้ดิฉันก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับที่ซูมแล้วซูมอีกนะคุณแม่มาในชุดบิกินี่สีขาวแหวกอกชวนแบบอู้หูกับท่าโพสสุดแซ่บค่ะแล้วก็สเต็ปการจือปากระดับตำนาน
ค่ะ อืมจือปากแบบแม่อ้ำ
ดิฉันต้องบอกเลยคุณผู้ชมกดไลค์ไปด้วยเผลอขยับปากตามไปด้วยนะ
<chuckles>
ไปดูกันที่อันดับที่1กันบ้างค่ะเป็นภาพที่
ค่ะ
follower เทใจให้สุดๆเลยเป็นชุดว่ายน้ำสีขาวตัวจิ๋วเหมือนกันโชว์หน้าอกหน้าใจไซส์บิ๊กบึ้มอยู่เหมือนกันนะคุณแม่นะแล้วก็ลีลาการสยายผมคือแบบ
อืม อื้อฮือ
คืออ้ำไม่ได้ทำอะไรมากเลยอ้ำธรรมชาติอ้ำเสยผมแค่นี้อ้ำสวยแล้วนะคะ
ธรรมชาติมากเลยอะ <chuckles> เออ
ก็เลยทำให้ภาพนี้ของซุปตาตัวแม่มียอดกดไลค์สูงถึง 371,196 ไลค์เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมเอาสังเกตง่ายๆนะคุณอั้มไปทริปนี้แทบไม่มีเครื่องสำอางบนใบหน้า
ค่ะ โอ้โฮ ใช่ ค่อนข้างที่จะหน้าสดมาก
แต่สวยจริงๆ
แล้วท่าโพสแต่ละท่านี่ไม่ธรรมดานะ
ใช่เขาเป็นคนสวยจริงๆ
นึกว่าถ่ายนิตยสารขึ้นปกอะไรหรือเปล่านี่ถ่ายเล่น
ใช่
ๆ ใช่ไหมคะแฟชั่นกับเพื่อน
นี่ถ่ายเล่นๆกับเพื่อนเขาถึงบอกไงว่าไม่ต้องไปเปลืองเงินซื้อนิตยสารแมกกาซีนดูคุณอั้มใน
เบาๆ เออ
Instagram เอาคุณผู้ชมโอ้โห
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ อีกมากมายให้ได้ติดตามกัน
กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป
และคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป